สวัสดีครับ ผมกลับมาแล้วนะครับทุกคน วันนี้ก็จะกลับมาทำเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนผลทุกๆ100เวล EP ที่ 6 แล้วนะครับผม ถ้าใครพร้อมไปแล้วไปดูเลยครับ เนื่องจาก EP ที่แล้วนะครับ ที่ผมสุ่มได้ผลบาเลียนะครับผม EP นี้ก็จะฟาร์มได้ผลบาเลียนะครับผมขอบอกไว้ต้นคลิปนะ ผลนี้ฟาร์มดีมากๆเลยนะครับ step เดิมครับ คนที่หลงทางก็หาที่เหมือนเดิมนะครับผม โอเค ถ้าเกิดไปที่ Pirate Starter มันจะไกลขึ้น ผมก็เลยตัดสินใจนั่งเรือไปเกาะท้องฟ้านะครับผม โอเค เดี๋ยวตัดภาพวิธีตอนนี้ถึงเกาะท้องฟ้าเลยละกัน ตอนนี้ก็มาถึงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับ ขึ้นไปตรงสะพานที่เขาให้ขึ้นไปนะครับ เมื่อก่อนไม่มีนะครับ ถ้าเกิดไม่มีผลบินนี่คือขึ้นไปไม่ได้เลยอะ เหมือนเดิม time lapse ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับที่ผม time skip เพราะว่า energy ขี้กระติ๋วของผมนะครับผม โอเคนะครับผม ก็ใกล้จะถึงที่ฟาร์มแล้วนะครับผม energy ขี้ประติ๋วของผมเหมือนเดิมครับ ต้องเดินช้าๆ เหมือนเต่าเลยอะ ลงท่อมองอัสไปเลยดิครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ถึง จุดที่ฟาร์มแล้วนะครับผม เดี๋ยวคอตตอนจะฟาร์มแล้วนะครับผม เช็คก่อน เช็คก่อน บอสเกิดไหม ถ้าเกิดไม่เกิดก็ฟาร์มเหมือนเดิมอะ พอผมเดินไปผมใจสลายเลยแหละ เพราะว่ามันไม่เกิด สงสัยต้องกลับมาเริ่มปฏิบัติการที่ผมเบื่อที่สุดแล้ว คือปฏิบัติการฟาร์มนะครับผมชอบปฏิบัติการตีบอสมากกว่า ด้วยเหตุผลที่คนที่เกียจฟาร์มก็จะรู้จักกันดีนะครับเพราะว่า เวลมันจะขึ้นช้ากว่าการตีบอสนะครับผม ใครมีความคิดเห็นยังไงกับการฟาร์มก็คอมเมนต์มาเลยนะครับผม ไปฟาร์มกันเลยครับ ที่นี่นะครับผมจะฟาร์มจนถึงเวล 525 นะครับผม ซึ่งจะสามารถฝ่าฝั่งนู้นได้ ภาพอาจจะมืดๆบ้างนะครับ เพราะว่าผมต้องเปิดหาที่สังเกตไม่งั้นผมจะตายนะครับผมมันจะฟาร์มนานกว่าเดิมอีกนะเนี่ย ใครมี trick ดีๆฝากบอกเขาต้อนด้วยนะครับในการฟาร์ม เพราะว่าผมฟาร์มนานมากๆเลย ตอนนี้คอตตอนเวล 525 ไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ ไปฟาร์มต่อเลยครับผม จุดฟาร์มต่อไปเนี่ย ฟาร์มจะถึงเวล 550 นะครับผม นี่ก็คนละเวช่วงเวลาอีกแล้วนะครับผม เพราะว่าฟาร์มยากนะครับ ก็เลยเกียดฟาร์ม พอถึงจุดนี้แล้วเนี่ยจะฟาร์มไวกว่าฝั่งนู้นเยอะๆเลยนะครับ เพราะว่าผมได้ skill V มาแล้ว skill V skill ที่ฟาร์มง่ายมากๆเลย โอเคนะครับ ตอนนี้เวล 550 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เมื่อกี้นะครับลองไม่ปิดเสียงของเกมนะครับผม เป็นไงบ้างครับ โคตรคลาสสิกเลย ผมก็ยังมาฟาร์มที่เดิมนะครับ เพราะตรงนี้ฟาร์มง่ายกว่าตรงนู้นเยอะเลย เริ่มปฏิบัติการฟาร์มจนเวล 575 ก็ได้เลยครับ ตอนนี้ครับผมไป575ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ได้เวลาตบบอสก่อนเอเนลแล้วถ้าเกิดมันไม่เกิดนี่ผมใจสลายเลยนะ แต่ธรรมเนียมของช่องผมคือตายหนึ่งครั้งให้กับบอสทุกตัวนี่นะ โอเคครับบอสเอเนลเกิดนะครับผมได้เวลาตีแล้ว ผมจำไม่ได้นะครับว่าผมตีกี่รอบแต่ที่รู้ๆอยู่คือผมไม่ได้โพ V1 เลยนะครับผม ปฏิบัติการน่าเบื่อเริ่มต้นขึ้นแล้ว โอเคนะครับตอนนี้ผมย้ายเซิร์ฟเวอร์ไปที่เรียบร้อยแล้วอ้าวผมตายโคตรเสียใจเลย จะรับ quest ตีบอสนะครับผมจะเป็นบอสก็เอเนลดูสิว่าจะตีไหวไหม อะไรกันแน่เนี่ยบอสไม่เกิด ผมจะตัดภาพอีกทีตอนที่ถึงเวล588แล้วนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมเวล588แล้วนะครับผมกำลังปรับเสียงอยู่เลย โดนฆ่าไม่นะ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับมีคนท้าผม PVP นะครับผม แล้วก็เขาบอกว่าเขาอยู่ที่เกาะลิงนะครับผมก็เลยลองตามไปดูแต่เขาไม่อยู่นะครับผมเศร้ามากๆเลย นี่ก็เป็นคลิปคนละวันอีกแล้วนะครับผมได้โดนหลอกมาอยู่ที่เกาะลิงนะครับผมก็ต้องกลับไปที่เกาะท้องฟ้าแต่ลืมไปมันไม่มี skill บินผมก็เลยต้องมานั่งเรือโอเคนะครับผมก็ได้ เข้ามาอีกทีตอนอัปเดตอีกอัปเดตหนึ่งนะครับผม ก็คนละเวลาอีกแล้ว ว่างๆครับตีบอสวิสเปอร์ไปเพลินๆนะครับผม ก็ใช้ปฏิบัติการตีบอสไปเรื่อยๆนั่นแหละครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ตอนนี้จัดการบอสเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมได้เวลาฟาร์มต่อแล้ว การฟาร์มก็จะเป็นอย่างนี้ไปต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับผมจนผมเวล600นี่ก็เป็น item ใหม่นะครับที่พบคนเล่นในการเข้าเกมนะครับ10,000 ล้านนะครับผม ก็ ถึงเวลาที่ผมลงคลิปก็น่าจะหมดไปแล้วนะครับเหตุผลที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานก็ติดเกมครับผมไม่มีอะไรเลย โอเคนะครับผมตอนนี้ผมได้600ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะไปทำการสุ่มผลแล้วนะครับผมดูซิว่าผมจะได้ผลอะไร EP นี้เขาต้องจะไม่ใช้สูตรสุ่มผลเลยนะครับผมอยากลอง test ดูนะครับว่าถ้าเกิดเราไม่ใช้สูตรสุ่มผลแล้วเราจะได้เป็นยังไง ผมลืมบอกไปนะครับว่าผมเพิ่งขโมยเรือผู้เล่นใหม่มาเอง ตอนนี้ถึงเกาะลิงไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะผมได้เวลาสุ่มผลแล้ว อย่างแรกก่อนที่จะทำอะไรนะครับ ต้องเก็บกล่องนะคะ เป็นธรรมเนียมของผมเอง หิวตังครับ หิวตัง เดี๋ยวตัดภาพอีกทีตอนที่สุ่มผลเสร็จแล้วแล้วกันนะคะผม ได้ผลนี้ด้วยนะคะผมเขาบอกว่าผลนี้มี skill ตันเยอะมากเลย แสดงว่าเป็นผลที่ฟาร์มดีแน่ๆเลยอะเป็นราคาที่แพงมากเลยนะคะผลนี้มีราคาที่แพง กินกินกิน ผมจะรีวิว skill แรกของผลนี้นะคะผมจะเป็นการปล่อยหัวใจไป ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ EP หน้ามีสูตรดีๆฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับ โอเคนะครับ บ๊ายบาย